บอส บอส
เออเอาเลยเอาเลย
บอส เออเดี๋ยวกูจะ slow นะไดป้อมเลยนะ
อีสโลอีก
เอาเลยเร็วเร็ว
ไหนสโล
เร็ว
ไป
บอสถอย บอส Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ Warkyrie จะมารีวิว skin ใหม่นะคะ Spring Spirit Blossom Spring นั่นเองนะคะ Spring กี่รอบ โอ้ยคือเป็น skin สวยมากทุกคน แต่ฉันไม่ชอบความหัวเธอของโซน่านะคะทุกคนอ่ะก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะอ่ะเดี๋ยวดูท่าวาทุกคน อุ้ยแน่จริงก็เป็นสระแบบนี้ตลอดไปสิ เออแบบน้ำไหลตลอดเวลา เป็น regen ไหมอีดอกโลดอ่ะอ๋อแล้วเราก็อยู่กับคอนสแตนตินค่ะ
สวัสดีจ้า บวกไม่หยุดเลย ดูเลนด้วยบวกไม่หยุดเลย
ไม่ละแล้วมันเป็นอีเนี้ยกลางอะทีมนู้นแต่ละตัวน่ารำคาญมาก
โอ้ยมึงกูกลัวทีโมเดินไปดิ
ทีโมมันอยู่บนอีบอสมึงกลัวอะไรมึงดูนะมึงเดินไปเลย
โอเค เออ
ไม่มีอ๋อ อุ้ยนมกูใหญ่มากไหนมาเทียบดีนมกับนมมึงกับนมกูอะ
อ๋อนมกูนมคนแก่จ้า
โอ้โห
กูใหญ่กว่าโอ้ย
up size กันเวอร์อีดอกชนีใบกับชนีมั่นอีดอก
ก็พอดีว่า generate เหมือนกัน
จบ
อื้อหือรำคาญเว้ย
เอามันดิ
เอา
เอาตัวนี้ เอาเอาคนละตัว
ไหน <laughs> ยิงไม่ถึง
อ้าย
อีชิงให้ดูอีนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึง
ว้ายว้าย
ว้าย
ว้าย
มันมีบาเลีย
มันไม่ตาย
แล้วคุณบ้านอะไร
อีบอสมึงมาว้ายบอสช่วยเพื่อนบอส
คือรีบรีบร้อนมาก
บอส
เออ
บอสแล้วแล้ว
โอ้โอ้
บอส
โอ้โอ้
บอส
ไปเหรอ โอ้ ไม่น่าไปช่วยเลยมึงนั่นหนาจังอะ
ก็ฉันอีกในมันไม่แรงอ่ะมึงก็โทษเกมเซ
เออสอบมันต่างอะไรวะสร้างความเสียหายจริงจริงไหมเนี่ยเออ เอ้ยอีหมกกันเอ้ยหมกกันนะมันใส่โลอ่ะตัวไหนตัวไหนก็ตัวไหนก็ได้เอาแล้ว
เองก็เสือก
เอา
เอาตัวนี้
เขาไม่ใช่
เอาเอาเอา
เอาตัว ตัวเมื่อเอายิงไปเลยตัว กูเอา สู้ไปเลยบอสสู้สู้มันทำอะไรมึงไม่ได้มันทำอะไรมึงไม่ได้
เอาเหอะ
อีดอกตันอยู่ๆก็ตันตัวไหนก็ไม่รู้อีดอก อุ้ยบอสโอ้โห
อุ้ยอุ้ย โหขีมันไม่ตายอ่ะบอก
ฉันชอบโซน่านะทุกคนแต่ฉันไม่ชอบความแบบหน้ามาหน้าผากเถิกอะมันเถิกปะมึงว่า
เธอ
มันรวบเยอะเกิน
หมกกันหน้าไปไหนอ่ะ
บอสอ้อมมาอ้อมมาไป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 ไม่อ้อมละอีดอกไปไป
อ่ะ ไม่อ้อม
ไม่อ้อมละอุ้ยอุ้ย
ใส่อ้าวโอ้โอ้อ้าว โอ้ยมือขาดตาตายแล้วเลย
โอ้ ย สหีแม่มันเถอะอีดอกคาตังโง่อีดอก
เลย เอาเถอะน้อง
โอ้
โอ้ยวิ่งไปโดนเวอร์เหมือนพบรัก
บอสบอส
โอ้เอาเลยเอาเลย
บอส เออ เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องคอมโบเซราฟีนก็ชนะได้เป็นไงล่ะ
โอ้โหอีดอกกูระยะประชิดขนาดนั้นอีดอก
โอ้
แต่ตัวกูออกไวมากเลยนะติ ไวแบบ อีบอสเดี๋ยวกูจะสโลนะไดป้อมเลยนะ
ก็อี อีสโลอีก
เอาเร็วเร็วเร็ว
ในสโล
เร็ว
ไป
บอสถอยบอส
<laughs> เราไม่บอกว่า
ทำไมมึงไม่เอาหรอหาวิ่งเร็วเหรออีบอสมึงจะตีใครอ่ะ มึงสายตีเหรอ
อ๋อหรอ ไม่รู้
นี่โอ้ยชีวิต
<laughs> ชีวิส โอ้เอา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 
อ๋อไม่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  มึงยังไม่มีอันตีมึงอย่ามั่น
เออมันไม่เช็ค ดับเบิล พุ่มเลยเหรอวะ เอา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 
โอ้แฟดเลยอ่ะอีบอสเอาตัวนี้ตัวนี้
โอ้ไม่ได้อ่ะ
โอ้ ย ไม่เป็นไรอีกนัดเดียวมันจอดแน่
เออ โมกาน่ามันมันกันแค่กันเวทใช่ไหมไม่ได้กันกายภาพ
เออกันเวทกันแค่เวท
มีดอกไม้ปะ
อุ้ยนี่นี่นี่มาสิมึงไปไหนยะอีแต๋ว มาสิล่ามันมึงล่ามัน
เออเช็คเร็วมากวะ อุ้ยมาแล้วไม่มีอันตี
วะอีบอสช่วยก่อน เออ
เออ ชาร์จอ่ะ
เดี๋ยวกูก็ตายถ้ากูไม่ลาด้า
เออ
อ๋อ กลับก่อนว้ายอีบอส
ตายละโอ๊ย
อีบอส
แล้วมึงไปโดนทำไมอ่ะ มึงไปช่วยบ่นดิอีทีโมน่ะโอ้เข้าแล้วเร็วเร็ว เออเพื่อนไม่สนใจเพื่อนแล้วนะมีอันตีทีโมเลย
เออคือเพื่อนไม่สนใจเลยนะ
เออเพื่อนตายช่างมัน
สโลแล้ว
เห็นไหมนะเห็นเห็นไหมนะ
โอ้อีนี่โง่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
วิ่งวิ่งวิภาวดีวิ่ง เออโดนล็อก
เออ ยังหันกลับมาล็อกกูอีกเนาะ อีโง่
โอ้ตายแล้วมังกรตัวที่ร้านแล้วมั้ง
<laughs> มันได้รองเท้าเลยอ่ะ
โอ
แล้วเรามาบ่นกันทำไมอ่ะเราเปรี้ยวอ่ะอีดอก
้ เอาเลยอย่าไปกลัว โมอยู่นั่นแหละ
ไปบอสไป
อะไรจ้าหนูนี่ป๊อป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 อุ้ยตัวอะไรมาวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีอ้วนเข้าอีอ้วนเข้าอีอ้วนเข้า
เอามัน
อีอ้วนอีอ้วนเข้า
เอออีดอกยิงมันเออ
โอ้ยอีบอกกันหน้ามึงเปรี้ยวกับกูหลายรอบแล้วนะ ว้ายพุ่งมาไหมพุ่งมาสิ
ว้ายกว่าเลย
แอบ เหมือนเราฆ่ามันไม่ได้ปะ
อุ้ยบอสใครมา
ไปเหอะกูไม่มีอันติ
ว้าย
กลัวมึงหรอก เก็บลูกไฟ ทีโมออกไป
บอสมาบอสมา
คุยไว โอ้โห
อีบอสมา
ค่ะมันเห็นว่ามึงอยู่เนาะ มันอยู่ในพุ่มอะมึง
มันอยู่ในพุ่มอ่ะ อ้าวไม่อยู่อีดอก
มึงจะสู้มันได้จริงๆเหรอ
สู้สู้มามากูโอ้ยมึงไม่มีอันตีดีวะ
โอ้ยแล้วกูเหยียบเห็ดโอ้ย
ว้า
โอ๊ยช่วยด้วยสุรัตน์
อุ้ยบ้า
บอส
วิภาวดีถูกยิงโอ๊ยช่วยด้วย
อ่า อุ้ยอีหมาอีหมา
อีมาไหนเออบอสเอาเลย
หมามันละมึงหมามัน
เอ อมันมัน
มัน เอาสิเอา
กูขอมานะอุ้ยได้หมดเลยได้หมดเลยไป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 
มันน่ามั่นใจอ่ะ อีโมกันนะ
เอามันเออเออ
ชิ เออไปไป
ไปอีกไปอีก
ไหนวะ
อยู่ไหนวะ บอลมา
นี่นี่นี่ ไหนอะ
สโลแล้วสโลแล้วอีบอสเอาเออตีอันนี้ด้วยอีดอก
เออเป็นการตีไข่ที่ร้าน
อีบอสรอกูกับกูกตายมากอ๋อ
ตัวอะไรมาอยู่ตรงเนี้ย
เออกูลาให้บทว้าย อะไรอ่ะอีบอส
ทำอะไรอะ
ไม่รู้ อีใครสาบอยู่นี่เหรอแอบเหรอ
โอ้
ตัวแม่ตัวแอบกลับบ้านไหมเงินมึงเท่าไหร่แล้วน่ะ
สาบผัด
โอ้กลับเหอะ
อยากไข่ป่านี้ว่ะ
อีบอส อันนี้อย่ามั่นอย่ามั่นมันหนีได้มันหนีได้กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ก่อน เออมึงขาดตาเราจะไม่เอาอะไรเลยเนาะ
ปล่อยเขาไปเหอะโอ้ย บอสไปล้างล้างไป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 
ก่อน ไปสระอึ้งจึ้งจึ้ง
ไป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 
ไป ไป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 อันติสิอันติ
แมนตีอันเตียนทำไมอ่ะอีดอกตัวเดียวอ่ะ <laughs> มึงบ้าเป้ามึงข้างเกิน
ความ ในการฆ่า
นี่นี่นี่ตีนี่เลย
วนไอ้ตัวนี้ได้ไหม
เอาเอานี่เลยเอานี่เลย เอามาเอาเกาะเอาเกาะเอาเลือด แม่เดี๋ยวมานะไปหว่านแป๊บ
โอ้มันติดเจ็บมากเลยอ่ะ
แต่มันมา
ติดเจ็บอ่ะ
อุ้ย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 
นี่เลยก็อู้มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
โอ้โหอีดอกเอาแล้วกูได้ assist เวอร์กูอยู่ไกลขนาดนี้
แรงมากปัดอ่า ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ได้ไงอ่ะ
กดตัวแม่เกินกูเก็บอันนี้ก่อน
ฮะ วิ่งเร็วหรือเปล่า มาอย่าไปกลัวอีแค่อีโมกาน่าเนี่ยอย่าไปกลัวมันอยู่หน้าเลยด้วย
อุ้ยอีบอสอีบอสอันนี้อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว
งั้นไปตีคีปนี่ป่ะมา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  ตีคีปตีคีป โหกลางมีประเด็นว่ะมึงอุ้ยเอาล่างล่างล่าง
อุ้ยเอาล่างเอาล่างเอาล่าง
มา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 เปรี้ยวหนักเหลือมึงตีเลยตีเลย
บึ้มนี่
ปั๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงนิดเดียวเขานะ
อุ้ย
มีแฟน
เอออ๋อ
อ๋อว้า
ช่วยกด
บ้าวะแบบ อุ้ยทำไมมึงเวลเท่ากูล่ะ
มึงมันโง่ไงกูก็ต้องเวลเท่าสิเน่กูได้อันนี้เต็มแล้วค่ะ
เอ่อ อะไรอ่ะ
กูจะได้กันแตกได้จบนะ
ที่มีมึงรวย
มึงอย่าไปแย่งมันอีบอสอีนี่ก็เสลออุ้ยไปบนไปบนไปบนหาเรื่องบวกใช่ไหม
เออคาอีนินจาดิ
มึงเราฆ่าได้เหรอ
จะให้ตอน โอ้มึงเลินดอกกูก่อนสิ
มึงตีนี่ดิตีนี่ดิ้
ได อย่าไปกลัวมึงระวังทีโมมันแอบด้วยนะ เออ มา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 
อุ้ยช่างมันช่างมันช่างมัน
มาคาอีนินจา หัวติเลยนะ
มากูวิ่ง
ปั๊บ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 เออเอาเถอะตีทำไม
อุ้ยบอส อุ้ยยิงไม่เข้า
กูไม่เข้าเลยเอาจากเกาะกัน
เออ
อ๋อคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์
มันบล็อกอะบล็อก damage หล่อนนะดาบมันอะ
มึงเห็นทีโมไหม
อุ้ยอุ้ย ไม่ไปดีตามกูมาสิแกแล้วไปไหนยะ
ทีโม ตอ มันตอแหร่หายตัวอยู่ไหนฮะ อุ้ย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 
อุ้ย ตกใจ อุ้ยเพื่อน อันนี้เพื่อนออกแนวมั่นนะ
โอ้มันออก เออ
อุ้ยอีบอสเอาทีมอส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 บอสเออมันบอดกูมันบอดกูเอามันมันบอดกูอ่ะ
ทีโมทีโม โอ้ทีโมหิวให้ด้วย
อีบอสออกอีบอสต้องออกเป็นคนออกมึงต้องเดินออก
โอเคออกออกออกอุบามาแล้ว
มึงไม่ตายหรอก
มาเหอะอีหมาเนี่ยเออกุ๊ก
เออ
มาอีหมา
เอามันเอามันเออ
ตีอยู่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกองทัพมันเกินโอ๊ย
กูโดน ช่วยด้วยทำไมมึงตายล่ะ
ออกค่ะมันออกอะไรเนี่ยค่ะเอาเถอะ อืมเออเอาเหอะอย่าตีอีกเดี๋ยวมันก็พุ่งมาเดี๋ยวเคยดูนะ ไปอีแกตเข้าแล้วอีอ้วนเข้าแล้วไป ไปอ้วน อ่อนไม่ไปเลย
อีอ้วน
มึงเดินตามอีอ้วนไป
เมืองมันเออหรือมันเด๋อวะ
เดินไม่ทัน ไป
มึง
เบอร์อีอ้วน เร็วฝั่งไม่ได้เอาตัดเลือดเลยนะน่ะ
ไม่อีอ้วนก็ไม่มี damage ควยเลยทั้งนั้นอีดอกโอ้ย
ออกเวทปะมันไม่ได้ออกเวทนี่มันออกอะไรเอาเลยอะมึง กูออกตัดเลือดจริงปะ เอาเดินผ่านเห็ด
อุ้ยอีหมี
ไปไหนแล้ววะวาร์ปหาเพื่อนไปแล้ว
อีหมี อีหมี
ไปเข้า เข้าไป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 
มึงกันตีทำไมอ่ะโอ้ ตีเลยเหรอมึงกระโดดเข้ายิงยิงเข้ายิง
ไป วิ่งวิ่งเข้าอีหมา
เออ
อ่ะ
เอามัน
น้องครับ วิ่ง ตัดออกตัดเลือดแต่น้อง
เออเอาสิจะกูตัน
จะมาดูดเลือดพี่เหรอเออ
จะหนีไปไหน
ถามพี่ว่าอันติทำไมอะเหรอ
อ๋อนึกว่าไม่ตายไง
เป็นเรื่องของพี่อ่ะ
เออ มึงกูทีมนู้นไม่ออกตัดฮิวเลยอะ
โอ้หมีเขาแล้ว
ไม่ละทีโมมันออกรูเดนทำไม แบบใหม่เหรอ
อ่ะ
อีบอสเอาอ๋อ่
นี
อีบอสกวนตีเออ
โอ๊ย
ว้าย ว้าย จีจีค่ะ ว้ายดิฉันได้ S ลบค่ะทุกคนเลิศไหมล่ะคุณแม่ ตัวแม่กับ skin โซนา Spirit Blossom Spring นะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะในการรีวิวโบบากับการเล่นกับเพื่อนด้วยนะคะ ก็คืออีพวกเนี้ยโหวตให้กันเองกูโหวตให้ แต่คือไม่มีใครโหวตให้กูเลยนะคะ กับอีคอนสแตนตินคือน่าสงสารมากเวทนามาก หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Warkyrie ค่ะ และอยากให้รีวิว skin ไหนรีวิวตัวละครไหนรีวิว skin อารียังไงก็ต้องรอติดตามนะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจุ๊บ